สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 10 มิถุนายนก่อนอื่นนั้น กระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยเฉพาะกิจทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 10 มิถุนายน เลข 5 ตัวออก 473 47 473 47 เลข 3 ตัวบนออก 347 347 เลข 2 ตัวบนออก 47 47 เลข 2 ตัวล่างออก 24 2 4 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 10 มิถุนายน เลข 5 ตัวออก 473 47 473 47 เลข 3 ตัวบนออก 347 347 เลข 2 ตัวบนออก 47 47 เลข 2 ตัวล่างออก 24 2 4 ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 10 มิถุนายน เลข 5 ตัวออก 473 47 473 47 เลข 3 ตัวบนออก 3 4